หมายอีกแต้ม มันวุ่นวายแล้ว นี่ สักยี่สิบตัว นี่ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ดูครับนี่ ยังไงกินสองขันเลย ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนักกอล์ฟครับผมก็วันนี้ มาออกหมายไกลหน่อยเพราะว่าพอดีผมไปธุระคลองแปดไปหาพี่มาเมื่อเช้าแล้วทีเนี้ยขากลับมาก็เลยว่าจะเรียบๆมาดูโซนคลองห้าคลองหกนี่แหละแล้วทีนี้น้าแมวก็เลยทักมาว่าน้าแมวอยู่ หมายคลองหก น้าแมวมาหาปลา ไปลาบหาปลาไปทอดหาปลากระมังไปทอดครับก็เปลี่ยนบรรยากาศผมก็เลยเลี้ยวเข้ามาตรงปากคลองหกเลย วิ่งยาวเข้ามาเลยแล้วก็มาหาน้าแมวอยู่ตรงนี้ก็จุดที่ผมกับน้าแมวลงเนี่ยมันจะก่อนที่จะถึงปากคลองระพีพัฒน์อ่ะสักห้าร้อยเมตรครับก็ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยก็นี่ครับ มากับเหยื่อนายศอีกเช่นเคยนี่ผสมเหยื่อปั้นเหยื่อเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลงเบ็ดกันเลย ก็ วันนี้มาแบบรีบๆครับนี่ชุดนอกมาเลยไม่ได้ชุดตกปงตกปลาอะไรเลยแล้วก็กล้องก็ไม่ได้เอามาใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเอาเดี๋ยวอาจจะภาพอาจจะมีสั่นมีเบลอบ้างก็ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูสภาพหมายกันครับผมนี่ สภาพหน้าหมายนะครับ ต้นไม้โล่งๆเลยนี่ เนี่ยต้นไม้เต็มเลยครับนี่ ร่มไม้เยอะนะ นี่ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผมเหมือนจะปลาจะกินหรือเปล่าคันหย่อนๆ โอ้โห มา มาแล้วครับกระมังโอ้โห ลงปุ๊บกินปั๊บเลยทีเนี้ย ตายตายตาย ทันนั้นหย่อนครับ นี่ครับกระมังใส่ทอด ทอดกรอบทอดกรอบ อันนี้ก็เล็กเกินโอ้ โอ้โหตอนนี้ครับโอ้โหไอตัวเล็กๆแว้นๆนะสองนิ้วสามนิ้วนี่ เพียบเลยตอนนี้ ก็ปลดบ้างเก็บบ้าง เดี๋ยวมาลุ้นตัวสวยๆกันเผื่อได้ไปลาบครับ ลาบปลากระมัง หาปลาลาบวันนี้ ไม่มีปลานิลแล้ววันนี้ช่วงนี้ก็คลองสาม น้ำดีบ้างเสียบ้างเป็นบางวันครับบางวันถ้าเขาเปิดประตูน้ำคลองระพีพัฒน์อ่ะ ดันน้ำเสียลงไปทางคลองรังสิตอ่ะน้ำก็จะดีถ้าวันไหนที่เขาปิดประตูน้ำน้ำฝั่งคลองรังสิตดันเข้ามาน้ำมันก็จะเสียครับน้ำดำน้ำนามันลงช่วงนี้ฝนมันตกเขาก็เลย มีการปิดประตูน้ำเพื่อที่จะให้น้ำในคลองลดระดับลงเพื่อที่จะให้น้ำทุ่งนาน่ะมันไหลลงคลองได้เพราะไม่งั้นน้ำจะท่วมนาข้าวเขา เขาก็เลยต้อง ปิดประตูน้ำให้น้ำมันขอดคลองลงก็ส่วนคลองระพีพัฒน์ช่วงนี้ก็น้ำค่อนข้างจะขุ่นน้ำค่อนข้างจะไหลแรง ก็สายปลานิลช่วงนี้ก็คงต้องอ่าเผาๆก่อนครับเพราะว่าฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจก็มาเน้นเป็นสายขาวกันละกันเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนจะได้ลาบหรือเปล่าเนาะวันนี้ เนี่ยเหมือนบากินครับคันนั้น มังกระมังกระมัง นี่ครับกระมังนี่ตัวอย่างนี้เนี่ยพอดีลาบ กระมังครับผม นี่มังอีกแล้วใส่ทอดใส่ทอด เดี๋ยวสะสมไว้ลาบ เหมือนคันที่สองมีอาการนะครับนะ จึ๊ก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 อยู่เดี๋ยวไปเช็คก่อน โอ้ ไม่โอ้จึ๊ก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 เล็กเกินครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงครึ่งแล้วครับก็วันนี้มันเป็นบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะเนี่ยฝนกำลังจะมาอีกแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวตก อีกสักแป๊บหนึ่งครับเหยื่อหมดเดี๋ยวผมก็คงต้องกลับแล้วเหลือเหยื่ออีกนิดเดียวเหลืออยู่ประมาณ กำมือหนึ่ง ก็พอดีดูสภาพอากาศแล้วมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับช่วงนี้ก็สภาพอากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนโอ้โหแบบฝนเนี่ยมาแบบ ทุกวันเลยนะครับเพราะว่า มัน มันน่าจะเป็นช่วงมรสุมแล้วอีกอย่างน้ำคลองช่วงนี้ก็ เริ่มจะแดงทุกคลองแล้วครับก็เดี๋ยวก็คงต้อง เก็บเบ็ดถอนกำลังครับเดี๋ยวฝนตกมาเดี๋ยวเละอีกเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมต้องทำงานอีก ก็เดี๋ยวอีกตกอีกสักแป๊บนึงครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งสี่โมงสี่โมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวตกอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็กลับแล้วเพราะว่าดูสภาพ ฝนฟ้าอากาศข้างหลังแล้ว ไม่น่าไว้วางใจ เดี๋ยวมาดูกันอีกสักแป๊บนึงครับว่าวันนี้ผมจะมีผลงานสายขาวมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยว มัวแต่เมาส์มอยครับเหมือนจะสายหย่อนสองคันเลยนะเดี๋ยวไปเช็คกัน ฮะ นี่แต้มหนึ่งแล้ว ที่สองก็กินนะครับ ไม่อยู่ นี่ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ สวยเลย ไกลแล้วไกลแล้วไกลจะได้ลาบแล้ว เหมือนคันที่สองก็กินครับเดี๋ยวไปเช็คคันนี้กัน ไงกินสองคันได้สามตัว ดูครับนี่ ไงกินสองคันได้สามตัวสายสายขาวนี่พลาดไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้โห ก็ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับได้เวลากลับแล้ว ไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรนะอยู่ไม่ได้ครับเพราะว่าครึ้มมาเลยข้างหลังเลย ฝน ฝนกับผมเนี่ย ใครจะไวกว่ากันแค่นั้นแหละตอนเนี้ยเดี๋ยวเอาผลงานมาให้นานาได้ชมกัน โอ้โห นี่ครับ อ่ะ วันนี้พอได้ทอดครับมาหาปลาทอดวันนี้ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตกปลาเล็กช่องนี้ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ปลานิลก็จะห่างหายไปหน่อยเพราะว่าช่วงเมื่อกี้ก็ ไม่สบายมาสองอาทิตย์แล้วครับก็ แล้วก็มีการกลับบ้านกลับอะไรไปก็วุ่นๆอยู่ก็เลยไม่ได้ออกหมายก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยววกกลับมาออกหมายเดี๋ยวหาหมายมาให้นานาได้ชมกันก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยววันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ นี่ครับ นี่พอได้ทอดนะสำหรับนานาสายขาวนะ